ครับคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะครับระหว่างสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับคือมีปัญหากันแต่คือไม่สามารถที่จะตกลงกันได้สุดท้ายแล้วก็ใช้อาวุธมีดนะครับมาแทงกันจนเสียชีวิตนะครับภายในห้องพักที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่งแถวแถวมีนบุรีนะครับคือเหตุการณ์นี้ครับทางตำรวจเองก็รับแจ้งนะครับว่ามีสามีภรรยาฆ่ากันตายนะครับภายในโรงเรียนกวดวิชาแถวแถวซอยนิมิตรใหม่
ครับ ครับ ครับ
13 แถวแถวมีนบุรีนะครับหลังจากรับแจ้งนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพทั้งสองคนนะครับอยู่ในห้องพักจากการตรวจสอบนะครับผู้ตายก็คือนายธนสินประทุมมาอายุ 54 ปีส่วนฝ่ายหญิงนะครับคือนางอัมพรประทุมมาอายุ 43 ปีนะครับ
ฮะ
จากการสอบสวนนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุคือฝ่ายหญิงเองเธอก็เป็นพนักงานทำความสะอาดของตึกก็เข้ามาทำงานตามปกติแต่ปรากฏว่าไปทะเลาะกับฝ่ายชายอย่างรุนแรงนะครับคือมีปากเสียงกันเรื่องที่ฝ่ายชายเองต้องไปขึ้นศาลวันที่ 22 กันยายนก็เป็นคดีนะครับในข้อหาพยายามฆ่าซึ่งเธอนะครับซึ่งเป็นภรรยานั้นก็เป็นคนแจ้งข้อหาดังกล่าวนะครับทั้งสองคนก็ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับพูดคุยกันไม่ได้ก็เลยลงไม้ลงมือกันนะครับแล้วก็ก่อเหตุฆ่ากันตายนะครับใช้มีดแทงกันในที่สุดครับ
ครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องสลดสำหรับความรุนแรงในครอบครัวแม้จะเป็นเรื่องผัวเมียแต่ก็สะเทือนขวัญนะครับมาเสียชีวิตที่ข้างนอกบ้าน